สวัสดีครับหลังจากทำคอนโซลเสร็จนะครับคุณตะก็ อยากจะติดฟิล์มนะครับก็ติดฟิล์ม Vgard Super Nano Ceramic นะครับรอบคันหน้าเต็ม 50% นะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวฟิล์มกันนะครับ
Wow!
และนี่นะครับคือรอบคันหน้าเต็ม 50% นะครับของฟิล์ม Vgard Super Nano Ceramic นะครับ เป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีทีเดียวเลยนะครับ รอบคันก็
Wow!
50% นะครับวันนี้แดดดีมากนะครับเหมาะสำหรับการตากฟิล์มมากๆเลยนะครับนี่นะครับ มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา 50% นี่สำหรับคนที่ใส่แว่นแล้วก็มีอายุนะครับก็จะมองเห็นเราเป็นแค่ลางๆนะครับแต่มองเข้าไปนะครับแล้วก็มองออกมานี่สบายตามากๆเลยนะครับ นี่นะครับมาหลังก็
Wow.
50% นะครับ สบายตาสวยงามนะครับและนี่นะครับ ฝั่งคนขับนะครับก็ 50% นะครับนี่นะฮะคือฟิล์มที่ปกป้อง UV 400 UV1 UVA UVB ได้ 100% นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับคือภายในของฟิล์ม Vgard Super Nano Ceramic นะครับ 50% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 UVA UVB ได้ 100% นะครับตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีทีเดียวนะครับเนี่ยครับรอบคันนะครับก็ 50% นะครับแพนให้ดูช้าๆนะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับเป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีทีเดียวนะครับเนี่ยครับบานหลังก็เช่นกันนะครับเป็นฟิล์ม Vgard Super Nano Ceramic นะครับ ตัดแสงสีฟ้าในยามค่ำคืนนะครับตัดแสงซีนอนนะครับมองกระจกมองหลังก็สามารถมองได้สบายตามากๆเลยนะครับนี่คืออีกหนึ่งฝั่งนะครับคนขับนะครับนี่นะฮะ ฟิล์ม Super Nano Ceramic เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่ตัดแสงสีฟ้าแสง
Wow!
blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์นะฮะนี่นะฮะ ความคมชัดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ช็อปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับเดี๋ยวเราออกไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ แล้ว การติดฟิล์มนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ทำคอนโซลเสร็จนะครับก็ติดฟิล์ม Vgard Super Nano Ceramic นะครับที่ปกป้อง UV 400 U1 UVA UVB ได้ 100% นะครับไหนๆก็มาแล้วก็ทำทีเดียวให้เสร็จไปเลยนะครับแล้วยังมีโครงการที่จะติดหน้าจอ Android มิชิก้านะครับ อีกด้วยนะครับแล้วก็ เมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จนะครับเราก็จะล้างรถอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียให้กับท่านลูกค้าถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ